อ่าเท่าที่ เราเคยไปก็คือเราไปถ้ำคีรีธรรมเนาะ แต่ว่าตรงนี้แบบโหสุดจริงค่ะทุกคน สุดยอดจริงแบบทั้ง ทั้งยาวแล้วก็กว้างแบบมีข้างในแบบ อ่าเป็นหินงอกหินย้อยเยอะมากเยอะมากเลย แล้วก็ มีกากเพชรด้วย เดี๋ยวนะคะอ่ามีอ่าอะไรเอ่ย ตัว ฮะ เห็ดโอ้ เห็ดอะไรเนี่ยป๊า
ไม่รู้เหมือนกัน
กินได้เหรอ
ไอ้โคนดำมั้ง
อืม นี่ค่ะทุกคนเห็ดป่า
เอาเหรอ
เห็ด
เจอตัวแล้วเหรอ
เห็ดป่านะคะทุกคนแต่เราจะไม่ไม่เราไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะเนี่ย เดินมาก็คือตอนขาขึ้นไปเราไม่เห็นนะคะตอนขาลงเนี่ยก็คือ เพิ่งสังเกตแล้วก็เห็นนี่นะคะไม่รู้ว่าเป็นเห็ดกินได้หรือเปล่านะคะทุกคน นอกจากเห็ดก็จะเห็นด้วงนะน้องด้วงเนี่ยค่ะนอนอยู่แอ้งแมงอ่ายังไม่ตายนะ น่าจะแบบ อ๋อยังค่ะยังไม่ยังไม่ตุย น้องยังอยู่ดีอ่ะ โอ้ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะทุกคน มาช่วงนี้ต้องเตรียมยากันยุงเพราะเราเข้าป่า สองข้างทางเป็นป่า ป่าไผ่แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆด้วยแหละ ก็จะ เป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็เตรียมยากันยุงมาด้วยนะคะ เตรียมน้ำมาด้วยเนาะ